สวัสดีค่ะ IKKIMPIM เองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพิมก็จะพูดถึงการ Botox นะคะหรือว่าที่เรียกกันเต็มๆนะคะชื่อว่า Botulinum Toxin นั่นเองนะคะ Botox เนี่ยก็คือจะเอามาฉีดทำให้หน้าเรียวนะคะเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยมันเป็นที่นิยมมากนะคะที่อยากจะหน้าเรียวเป็นเกาหลีเนาะแล้วก็สามารถไปฉีดตรงไหนได้อีกบ้างล่ะก็คือไปฉีดตรงบริเวณที่กล้ามเนื้อนั้นมีการทำงานนะคะการขยับของใบหน้านะคะก็อย่างเช่นริ้วรอยตีนกานะคะระหว่างคิ้วและขมวดคิ้วนะคะตรงหน้าผากนะคะแก้มและก็ที่สาวๆชอบฉีดกันก็คือบริเวณกรามนั่นเองนะคะทีนี้บริเวณกรามเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อนะคะที่มันแบบเด้งขึ้นมาเวลาเรากัดฟันงึบเนี่ยนะคะถ้ามันเด้งปูดขึ้นมาแสดงว่าเรามีกล้ามเนื้อบริเวณนั้นเราก็จะใช้ Botox นี่นะคะหรือ Botulinum Toxin เนี่ยฉีดเข้าไประบบการทำงานของเขาเนี่ยก็คือการไปหยุดการทำงานของกล้ามเนื้อนะคะให้มันคลายตัวลงมันก็จะยุบตัวลงไปนั่นเองนะคะทีนี้บางคนเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะฉีดแล้วมันไม่เห็นผลมันไม่เห็นผลก็หมายความว่าคุณอาจจะไม่ได้มีกล้ามเนื้อที่เยอะมากและเข้าใจผิดว่าตัวเองมีกล้ามเนื้อจริงๆมันเป็นกรามถ้าเกิดมันเป็นกรามแบบแข็งๆเนี่ยนะคะคือกระดูกเนี่ยนะคะมันก็จะไม่ลดเพราะว่ามันไม่ได้เป็นลดกระดูกนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยหน้าใหญ่อาจจะมีแฟตเยอะหรือว่าหน้าคล้อยก็อาจจะไม่เกี่ยวกันนะคะก็คือเขาจะไปลดการทำงานของกล้ามเนื้อนั่นเองซึ่งในปัจจุบันตอนนี้นะคะก็จะมี Botox ที่ถูกนำเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยนะคะกว่า6ยี่ห้อเลยแต่ว่าคุณภาพเนี่ยก็จะมีตั้งแต่แบบดี ดีมากถึงแบบรับไม่ได้ก็มีนะคะคือตัวที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะก็คือของอเมริกาที่ฮิตฮอตแล้วก็อยู่กันมานานนะคะก็ชื่อว่า Botox นั่นเองแล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งที่พิมอยากจะแนะนำนะคะก็คือ Neuronox จากประเทศเกาหลีนะคะวันนี้พิมก็จะพูดถึง Neuronox เป็นส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าเมื่อ ประมาณเดือนที่แล้วนะคะ Neuronox เนี่ยเขาได้มาเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะคะแล้วก็ได้มีการให้บริการจัดจำหน่ายอยู่ตามคลินิกกว่า500คลินิกในประเทศไทยแล้วนะคะและทีนี้คุณภาพต่างๆของเขานะคะของ Neuronox เนี่ยก็มีคุณภาพที่ใกล้เคียงหรือเหมือนกับอเมริกาเลยแต่ราคาถูกลงและเป็น Botox แบรนด์เกาหลีอันดับหนึ่งของเขาเลยนะคะที่อยู่มานานกว่า10ปีแล้วนะคะซึ่งก็มีความปลอดภัยเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะแล้วก็น่าเชื่อถือนะจ๊ะทีนี้ตอนที่พิมพ์ไปงาน Botox นะคะพิมพ์ก็ได้ส่งตัวแทนซึ่งเป็นหนูทดลองของพิมพ์เนี่ยนะคะได้ทำการทดลองฉีดเองนะคะก็คือไม่ใช่ตัวพิมพ์นะคะคือพิมพ์เนี่ยไม่ค่อยมีอยู่แล้วพิมพ์กล้ามเนื้อน้อยนะคะก็แบบไม่ได้หน้าใหญ่อะไรมากก็เลยแบบว่าไม่ฉีดก็เลยส่งน้องสาวสุดที่รักไปนะคะไปเป็นหนูทดลองให้พิมพ์นะเพื่อจะมาทำคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า Botox เกาหลีดีจริงหรือเปล่านะคะใช้ได้แบบเห็นผลแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราจะมาดู before after กันท้ายคลิปนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับคุณหมอนะคะที่พิมพ์ไปฉีดมา
ก็ชื่อหมอโสพลเอี่ยมศรีนุกูลนะครับ ชื่อเล่นก็เรียกหมอโจ้ก็ได้นะครับผมจบแพทยศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็ไปเรียนจบทางด้านประกาศนียบัตรชั้นสูงของสถาบันโรคผิวหนัง แล้วก็เรียนต่อทางด้านเรื่องของเลเซอร์ และการศัลยกรรม Botox หรือ botulinum toxin ที่เราได้ยินกันเนี่ยมันไม่สามารถจะแก้ทุกๆปัญหาได้เพราะอย่างเราอาจจะเคยได้ยินว่าอย่างบางคนเนี่ยไปฉีด Botox มาแล้วก็มาบ่นมาบอกทำไมฉีดแล้วไม่เห็นจะลดลงเลยอย่างเช่นก็ฉีดกรามฉีดอะไรเงี้ยฉีดแล้วทำไมลดลงเลยกรามที่เขาไอ้กรามที่เขาว่าเขากลางกว้างๆแล้วไปฉีด Botox เนี่ยบางทีมันไม่ได้เกิดจากตัวกล้ามเนื้อเรา กรามที่กว้างจากกล้ามเนื้อเนี่ยเราอาจจะเคยเห็นยกตัวอย่างคือไม่ใช่ว่าจะ blame เขานะแต่ว่ามันเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดก็คือคนอีสานบ้านเราอ่ะเป็นคนที่เขาจะกินข้าวเหนียวเป็นวัฒนธรรมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้การที่เขาต้องเคี้ยวต้องย่ำต้องอะไรบ่อยๆเนี่ยทำให้กรามเขาเนี่ยมันจะแข็งมันจะเราเคยเห็นนะมันจะกางมันจะกว้างแล้วเวลากัดทีเราจะเห็นเป็นก้อนเลยอันนั้นละคือจะได้ผลดีมากถ้าเกิดฉีด Botox แล้วก็หลายๆคนจะมองมาว่า Botox เนี่ยเหมือนกับเป็นยาวิเศษ คือฉีดไปแล้วสามารถแก้ได้ทุกอย่างบนหน้าซึ่งไม่มีความซึ่งมันไม่เป็นจริง ซึ่งมันไม่เป็นจริง ตัวที่จะใช้ Botox ได้ผลดีก็คือพวกริ้วรอยที่เกิดจากการแสดงสีหน้านะอย่างเช่นอะไรบ้างเช่นขมวดคิ้วอย่างเงี้ยเลิกหน้าผากเงี้ยยิ้มตีนกาขึ้นอย่างเงี้ย นะอันเนี้ยถ้าเกิดจากการแสดงสีหน้า Botox ใช้ได้ผลดีมากคือมันไปหยุดของการทำงานของตัวกล้ามเนื้อเลยว่าไอ้ริ้วรอยที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากการที่เราแสดงสีหน้าเราใช้กล้ามเนื้อ การแสดงในการแสดงสีหน้านะมากเกิน ริ้วรอยใต้ดวงตาใช้ผลได้พอใช้
เจ็บไหมคะ
นิดนึง
กลัว
นิดหนึ่งคือ Botox เนี่ยปกติโดยทั่วไปนะ <coughs> เขาก็จะฉีดสดหลายๆคนที่กลัวเนี่ยเราก็จะมีตัวช่วยให้เช่น การแปะยาชา
ช่วยได้ป่ะคะ
ได้บ้างต้องบอกว่าได้บ้างเพราะว่า ยาชาเวลามันออกฤทธิ์มันจะออกฤทธิ์บนผิวแต่เวลาเราจิ้มลงไปเนี่ยมันเลยผ่านผิวเข้าไปอีกหน่อยเพราะฉะนั้นมันอาจจะรู้สึกบ้างนะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เร็วแล้วใช้ผลค่อนข้างโอเคคือน้ำแข็ง
เออ
เราจะใช้น้ำแข็งประคบตรงจุดที่เราจะฉีด
อืม เห็นเพื่อนใช้ประคบ
อันนั้นจะได้ผลค่อนข้างเร็วเพราะว่าพอเวลามันเย็นปุ๊บมันจะชาพอมันชาปุ๊บจิ้มปุ๊บเสร็จปั๊บเสร็จเรียบร้อยเลยเพราะฉะนั้นอาจจะรู้สึกืบ้างนิดหน่อย
อ ม
นะไม่ต้องเสียเวลาเหมือนแปะยาชา
ฉันไม่ได้ฉีดฉันให้เพื่อนฉันฉีด กลัว
ดู
ห้องนี้สีดีอะท่านผู้ชม
โอเคนะกัดฟันนะครับกัดแน่นๆเลยเนาะ กัดแน่นๆนะครับกัดแน่นๆนะคลาย เห็นภาพมาก็ชัดมาก อาคารนะจ๊ะ
แต่ทำไมดูมันไม่เจ็บเลยวะ
ตรงกลางไม่ค่อยหรอก
เจ็บปะเนี่ย
ตรงกลางไม่ค่อยหรอก
ไม่เจ็บเลยเหรอ
อืม เออ
อันนี้ฉีดไปเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
เนี่ยสองข้างหมอฉีดไปประมาณ60โอเค มากๆเลย โอเค เยี่ยมมากๆเลยนะ หมดแน่นๆนะ โอเค
แต้มเจ็บปะ
ไม่ค่อยไม่ค่อย
คุณหมอเรียนฝังเข็มมาแล้วคะ
ใช่
ต้องเรียนใช่ไหมคะ
ใช่
มันมีหมอฉีดคีลอยด์อยู่คนหนึ่ง
ยิ้มหน่อยสิครับ โอเคนะ จริงๆฉีด Botox นี่มันไม่ได้เกี่ยวกับฝังเข็มเลยนะ
อ๋อเหรอคะ
แต่ว่าตัวส่วนตัวผมเองอะผมเป็นหมอฝังเข็ม
รู้สึกไงบ้างแต้ม
ชิวๆไม่เจ็บไม่ค่อยเจ็บไม่เจ็บอ่ะ
ชิวๆไหม เลิศเนาะ
หมอมือเบามาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อแต้มค่ะ
คำถามยอดฮิตเลยนะคะก็คือตอนฉีดเนี่ยเจ็บหรือเปล่า
ไม่เจ็บเลยค่ะทีแรกตอนไปเนี่ยรู้เหมือนแบบอ่านในอินเทอร์เน็ตมาบอกว่าเจ็บเจ็บแต่แบบไปจริงๆแล้วไม่เจ็บเลยเหมือนมดกัดจริงๆอ่ะ
โดนฉีดตรงไหนบ้างเอ่ย
ตรงคางนะคะอยากข้างละ3เข็มค่ะหน้าผากเนี่ย6เข็มแล้วก็หางตาข้างละ1เข็มใต้ตา1เข็มตรงระหว่างคิ้วค่ะรวมๆแล้วทั้งหน้าเนี่ยประมาณ100 unit อะค่ะ
โดยภาพรวมเนี่ยหลังฉีด Neuronox มาเป็นยังไงบ้างคะ
ตรงคางเนี่ยตรงกรามมันดูกระชับขึ้น หน้าผากมันตึงขึ้นตาดูกว้างขึ้นแล้วก็เวลาหางตาค่ะเวลายิ้มรอยตีนกามันหายไปเยอะเลยมันสังเกตได้แล้วก็ คิ้วมันก็ยกขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนคิ้วตกแล้วเวลาไปฉีดเนี่ยคิ้วมันเลยยกขึ้นชอบที่สุดเลยก็คือตรงหางตาค่ะไลมากชอบมากค่ะ
ตัดมาที่ดิฉันค่ะท่านผู้ชม <laughs> ก็อย่างที่เราได้สัมภาษณ์น้องเขาไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดู before after ตอนท้ายนะคะอีนี่ก็ไม่ยอมบอกสักทีนะคะว่า before after เป็นยังไงนะคะก็คืออย่างนี้ Neuronox เนี่ยนะคะเขาก็ปลอดภัยเนาะแล้วตอนนี้เขาก็มีจัดจำหน่ายในโรงพยาบาลกว่า50แห่งในประเทศไทยนะคะแล้วก็ในคลินิกเนี่ยก็ไปแพร่หลายแล้วนะคะกว่า500แห่งเพราะฉะนั้นเนี่ยสาวๆที่อยากจะหน้าเรียวหน้ากระชับหน้าเด็กนะคะก็สามารถไปพากันฉีด Neuronox ได้เลยอย่างปลอดภัยนะคะเพราะว่าน้องเขาได้ยืนยันแล้วว่าฉีดมานั้นไม่เป็นไรเลยนะคะหน้าโอเคมากหน้าเด้งขึ้นหน้าตึงตาโตอะไรอย่างนี้นะจ๊ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยนะคะไม่ไปฉีดที่คลินิกนะคะระวังจะเจอของปลอมเพราะว่าของปลอมนั้นอาจจะเนียนเหมือนนะคะซึ่งอันตรายมากนะเราไปดู before after กันไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ